ผมพามาชน อันนี้มันปลาช่อน เขาเรียกปลากั้งหรือปลาช่อนครับ กั้งใช่ไหม ปลากั้งนะ สีอย่างสวยเลยอ่ะ แต่ตัวนี้ขายไปแล้วนะครับ ราคาตามหน้าตู้นะ สวยมากเลย ถ้าเราไม่ได้ศึกษาก็ไม่รู้เลยนะว่ามีตระกูลปลากั้งที่สวยแบบนี้นะครับ แล้วมีราคาด้วยนะเนี่ย อุ๊ย มันเรืองแสงสะท้อนแสง เห็นชัดไหมฮะ มีคอมเมนต์ให้ถ่ายตระกูลปลากั้งปลาช่อนให้ชมนะ แต่ว่าร้านขายแบบเนี้ยไม่ได้มีเยอะนะครับ เอ้า ตัวนี้ก็ขายแล้วนี่ ราคาย่อมเยาวกว่านิดนึงนะครับ เพราะตัวเล็กกว่านะครับ ดูวิธีการจัดตู้เป็นแนวทางนะครับ ใส่ทรายนะ ใส่ทรายแล้วก็กรองน้ำเป็นกองฟองน้ำนะครับ แค่นี้เองสวยละ ใส่ไฟลงไป นี่ตัวล่าง ตัวด้านล่างนี้ราคาเท่าไหร่ครับ อ่ะ ราคาเท่าไหร่
อันนี้ราคาพี่ก็ยังไม่บอก
อ๋อ ยังไม่ได้บอกราคาไว้ เพิ่งมาลงเหรอครับ อ๋อ เพิ่งมาลง ว้าย ไม่สบาย น่าจะถ่ายได้ไม่เยอะนะครับ ไม่เจ็บคอไปหมดเลย อันนี้ยังไม่ทราบราคานะครับ พอดีปลาใหม่เพิ่งมาลงเนาะ ยังไม่ได้แจ้งราคาไว้ ขอชมด้านในหน่อยนะครับ โอ้ super red อันนี้กำฟาหรือเปล่า ตาเหลืองนะครับ ไซส์ใหญ่มากเลย เขียนติดตู้ไว้ว่าแบริ่งนะฮะ ใช่ไหม <laughs> สองหมื่น black มั้ง เขียนไว้ว่า black หรือเปล่า แต่อันนี้มัน อันนี้ชื่อสายพันธุ์อะไรครับ ไฮแบ็กเหรอ ทำไมสีกับลายเป็นอย่างนี้อ่ะ มาต่อกันที่ เค โฟร์ นะฮะ บ้านปลาคลองสี่ Super Red สามหมื่นเก้า ไซส์ประมาณ ประมาณ สิบแปด นิ้วนะฮะ สิบหกถึงสิบแปด นิ้วนะครับ มีคอมเมนต์ให้มาดู blue base นะ ผมผมไม่ไม่เห็นนะ ร้านนี้ก็น่าจะเป็น Super Red ทั้งหมดนะฮะ อันนี้ เก้าหมื่น ตัวนี้น่าจะประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ นิ้วนะครับ โดยประมาณนะครับ แปดหมื่นห้า อันนี้ประมาณ สิบหกถึงสิบแปด นิ้ว เฮ้ย ข้างบน ไม่มีหางนะฮะ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็น ถ้าเป็นนกแก้วก็จะเรียกนกแก้วเลิฟเนาะ ตัวนี้ไม่มีหางนะ อันนี้ไซส์ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด นิ้วนะครับ ราคาอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน นะครับ นี่นะฮะ ราคา ด้านบนน่าจะเช่นเดียวกันนะครับ ไซส์เหมือนกัน ขนาดเท่ากัน ตัวนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน พออยู่พื้นขาวตัวก็ออกขาวเลยนะ โอ้นี่ตัวเล็กเลย อันนี้เป็นสายพันธุ์อะไรครับ ตัวเล็กเนี่ย
เออ Super Red
Super Red เหมือนกันเหรอ อ๋อพออยู่ตู้ขาวก็ดูขาวหมดเลยเนาะ
ใช่มันยังมันตัวเล็ก มันไม่ได้แดง
อืม
ตั้งตั้งแต่เล็กมัน
มามันยังไม่ได้แดง มันต้องรอไซส์ก่อน